นี่ไอ้คุณรุ่นพี่ คุณมาคิมะเนี่ยเขามีแฟนหรือยังอ่ะ เฮ้ยนี่ นี่
ตามฉันมาสิ นายน่ะเลิกทำงานซะ ถ้าพรุ่งนี้ยังมาอีกก็โดนซัดอีกรอบแน่
แล้วไงเป็นงั้นน่ะ
มองไม่ออกเลยว่าฉันกำลังอ่อนโยนกับนาย มาทำงานด้วยความคิดมักง่ายเดี๋ยวก็ตายหรอก ทั้งเพื่อนร่วมงานฉัน คนที่หวังเงินเดือนแล้วมาเป็นนักล่าปีศาจ ทุกคนโดนปีศาจฆ่าตายไปหมดแล้ว ส่วนคนอื่นๆที่ยังไม่ตายก็มีแต่คนที่มีจิตใจยึดมั่นทั้งนั้น แล้วนายล่ะ มาเป็นนักล่าปีศาจเพราะหวังเคลมคุณมาคิมะเหรอ
ปิงปอง
งั้นก็คิดถูกแล้วล่ะที่อัดนายให้เละ เดี๋ยวฉันจะไปบอกคุณมาคิมะให้เอง ว่านายกลัวปีศาจก็เลยเผ่นแนบไปแล้ว
รุ่นพี่ในใจดีชิบเป๋งเลยนั่นเนี่ย ฉันนะ เวลาที่ต่อยตีกับพวกผู้ชาย ก็จะเล็งซัดที่วางขาให้เต็มเหนียว วันนี้ฉันเพิ่งได้กินอุด้งเป็นครั้งแรก ไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตก็ด้วย เกิดมาก็เพิ่งเคยมีคนทำเหมือนฉันเป็นคน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มีคนเลี้ยงข้าวด้วย ชีวิตแบบนี้มันเหมือนกับฝันของฉันเลย ถึงฉันจะมาเป็นนักล่าปีศาจด้วยความคิดแสนมักง่าย แต่ถ้าเพื่อมีชีวิตแบบนี้ต่อไป ถึงตายฉันก็ยอม แต่คิดอีกทีไม่เอาถึงตายดีกว่า นี่ไม่ใช่ชีวิตของฉันคนเดียวด้วย
คุณมาคิมะเขาน่ะนะ ไม่ใช่คนที่ไอ้กุ้ยอย่างนายจะมีสิทธิ์ไปชอบเขาได้หรอก
อะ อะไรเล่า นายก็แค่ชอบคุณมาคิมะเหมือนกันเท่านั้นนี่วะ
นี่นาย เล็งแต่ช่วง วางขาเท่านั้นจริงๆสินะ
ชิบเป๋งละ
หืม
รุ่นพี่ถูกปีศาจลูกป๋องแปงเล่นงานเข้าที่กล่องดวงใจครับ
มันมันโกหกครับหมอนี่มันโกหกทั้งเพ
อืม แล้วยังไงล่ะ พอจะซีกันได้ไหม
ไม่เลยครับ
หมอนี่มันสวะของแท้ครับ
ค่อยยังชั่วที่ดูจะซีกันได้แล้ว ฉันจะให้เดนจิคุงสังกัดหน่วยไฮยาคาวะคุง
กองกำลังเหรอ
ไอ้กุยนี่อย่างนั้นเหรอครับ แค่นี้ก็มีตัวปัญหาเยอะมากพออยู่แล้วนะครับ เกิดมีพวกเพี้ยนเพิ่มมามากกว่านี้แล้วก็
ตอนจัดตั้งหน่วยฉันก็บอกไปแล้วนี่ ว่าอยากจะทดสอบการสั่งการขององค์กรแบบที่ไม่เหมือนกับที่ไหน
เอ่อ